มารยาทการนั่ง การนั่งของผู้หญิง ก็คือ หนึ่ง ต้องรวบกระโปรงและนั่งลงไปเบาๆ พร้อมกับเก็บขาให้เรียบร้อย การไหว้พระ หัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วชี้เรียบติดกับหน้าผาก การไหว้ผู้ใหญ่ หัวแม่มือจรดที่ปลายจมูก นิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว การไหว้รุ่นพี่หรือรุ่นเดียวกัน หัวแม่มือจรดที่คาง นิ้วชี้ติดกับปลายจมูก
คือการไหว้ญาติผู้ใหญ่หรือผู้อาวุโสกว่า โดยพนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมกับค่อมศีรษะ ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วแนบระหว่างคิ้ว
การกราบพระ นั่งคุกเข่าเท้าเรียบติดพื้น พนมมือ เรียกว่าอัญชลี น้อมศีรษะลงเล็กน้อย หัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้ว เรียกว่า วันทา กราบลงพร้อมก้มศีรษะแตะพื้นอยู่ระหว่างฝ่ามือสองข้าง เรียกว่าอภิวาท